วัวแม่นางนะครับ แดงเลยพี่น้อง ตาราคาได้ละตาตัวนี้ 43ตัวนี้32,000ตัวผู้
คลิปวิดีโอที่ท่านจะได้ดูต่อไปนี้ สามารถรับชมได้ทุกเพศทุกวัย ของช่องตะกูลกอ รับชมได้แล้วครับ
ครับวันนี้เฮามาย่างตลาดนัดบ้านเทื่อมนะมาสำรวจราคางัวพี่น้อง มาเบิ่งราคางัวว่าจะเป็นจังไดเมื่อกี้พาไปเบิ่งควายแล้ววันนี้สิพาเบิ่งงัวครับราคามันจะเป็นจังไดเนาะโอเคครับไปถามราคางัวแม่นางนะครับ แดงเลยพี่น้อง ตาราคาได้ละตาตัวนี้
43ครับ
43มันเป็นสายใดครับนี่สายใด
สายใดที่
สาย ครับ สายแดง
สายแดงบ้ามัน
บามันธรรมดาเน้นบ่ครับ เนื้อหนังดีเลยพี่น้องหมดครับ
สุดยอดเลย
ราคาได้ก็
ค่า43ครับ
43อายุคนหลายปานใดพ่อ
อายุ ปี 3 เดือนนี่
ปี3 เดือนเนาะขอเบอร์โทรหน่อยพ่อ
090
090
414
414
8122
8122คุณพ่อยังฮะ
คำสันครับ
พ่อคำสัน คุ้ยอันง้อเขาอยู่ไสนี่
ว่าอยู่หนองวัวซอครับ
หนองวัวซ้อเนาะพี่น้องผู้อยากได้ลองโทรไปสอบถามหรือไปเบิ่งตัวจริงเลยนะพี่น้องนะ เปิด40เท่าไหร่ก็
43ครับ
43โอเคครับผม
ที่แม่ลูกครับ
อันนี้ตัวเถิก
เถิกครับ
ตัวเถิก เหมือนแม่มันพ่นบ่
แม่นครับขายแล้ว
แม่ขายแล้ว
ขาย55,000ครับแม่
พี่น้อง55,000ตัวพวกนี้ครับพุ่นนะ
แม่นขายแล้วเลี้ยงลูกมัน 32,000
อันนี้ลูก 32,000
เดี๋ยวก็มีครับ
ตัวนี้32,000ตัวผู้เด้อพี่น้องเด้อ ครับ ตัวนี้โคม
ครบมี 90,000ครับ
90,000
แมน
ตัวเถิกกันลูก
ลูกเถิกครับ แถมลูกในท้องอีกตัวหนึ่งนะ
อ๋อซื้อ2ได้3พี่น้องตัวพวกนี้เลยครับสูงพุ่นนะ
สูงหน่อย
ตัวเถิกพี่น้องเห็นไหมครับ95ว่าท่านพี่น้อง โคมนี่มีลูกในท้องพร้อมเด้อครับเบิ่งใหญ่เลยงวดตัวนี้
ครับดีบดีสิตกไปอยู่ ห้วยหลวงพอแล้วครับนี่
<laughs>
เขาแค่ออกกำลังจีบอยู่
กำลังกีบอยู่ บท
เขาเจ้ากำลังจีบกันอยู่
ขอเบอร์โทรนะพ่อ
เอาคือบ่แน่นำเห็นเบิดสุโตกันครับ
บ่
ว่าพ่อมันหลายไม่แน่นำให้พ่อเบิดสุโตเนี่ย
ไปเลยกระสันไป
นี่ครับ แม่นี่ซี่ผ่าครับ ถอดลูกเราเด้อ
45
แม่นครับ แล้วก็แม่นี่ครับจำเป็นเงินอยู่60,000นะครับนี่
<laughs> ครับ แม่ลูกกันนี่ครับแม่ลูกนี่หก
แถมลูกครับ แถมลูกห้อง ครับ
ลูกตัวเมียคือลูกตัวพ่อ
ครับลูกตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้
ครับจะได้60,000ครับ
อยากได้60,000นี่ครับ
จะได้60,000เดือนครับ
<laughs> โคมนี่ก็60,000ครับ60,000 มีราคาอะไรแน่ละครับนี่นี่
มีหลายราคาอยู่จ้า
โคมนี่เท่าไรครับนี่
พวกนี้55จ้า
โคมนี่55เนาะ
จ้า
ลูกตัวผู้ป่ะครับ
แม่นค่ะ
ราคางวดดีดีครับพี่น้องมื้อนี้
แม่นเบิดได้นี่
นี่เด้ครับโคมนี่เด้
ผม57ครับลูกผูกลูกแรก
ลูกแรกลูกผู้57นี่ครับ ง่วมันนี่ราคาง่วมันนี่พี่น้อง ดีครับ
แรกได้เขียว บ่ได้หลายเตียบผมมี58 500ครับ
58 500
ครับน้องลูกแรกทั้งเฉียวเลย
ลูกตัวผู้ตัวแม่
ลูกตัวผู้ครับ
โอ้ส่วนมากง่วนี่มีแต่ลูกตัวผู้เนาะ
ยังว่าลูกไม่ค่อยขายให้
ส่วน นะครับ
ลูกก็ร้อยอยู่ครับ พอพันไหนอยู่ตัวนี้
ราคาอะไรครับเนี่ย
ห้อง8,500ครับ58 500
58 500เนาะ
ห้อง55ครับแม่ม่าน3 เดือนครับ
55ชุดนี้พี่น้อง มีแต่โคมอย่างเดียวเลยพี่น้อง ซื้อหนึ่งได้สองสามในท้องอีกต่างหาก
ก็มี53ครับ
53
ลูกผู
ลูกผูคือกันโอ้พี่น้องจะลูกผูครับเรื่อยๆเลย
ก็มีลูกแม่ครับ46ครับ
เท่าไรก่อนนี่
46ครับ
46
ใช้กันนี่เลย
แม่นี่บอกแม่เพิ่นน่ะ อันนี้46พี่น้อง46นะครับ
พวกนี้46กันครับ
46คือกันอันนั้นลูกแม่คือกันนะพี่น้องนี่แม่เพิ่น
ครับลูกแม่กัน แต่ลูกมีแต่มีน้อยหางอยากดอก
ลูกคนนะ
มีคนหางขาว46ครับลูกครู
46สามคมนี่46เบิดพี่น้องนะครับ1 2 3นะครับ46เบิดขอเบอร์โทรนะครับ
098
098
146
146
3459
3459
ครับเพชรเจริญฟาร์ม
เพชรเจริญฟาร์มเนาะเอาไปเบิ่งตัวจริงในยืนม่อนคา
ครับได้ครับ
อยู่ใส่เฮ้ยพิการเท่าน่ะ
อยู่นี่ครับอยู่ว่าแยกเขาแยกห้วยหลวงนี่ครับ
แยกห้วยหลวงเลยเนาะ
ที่แยกไฟแดงห้วยหลวง
โอเคพี่น้องผู้ใดอยากไปเบิ่งกลับไปเบิ่งนะครับฟาร์มงัว เราก็มองกันอะไรบ่ได้มาเบิ่งเห็นวิดีโอแล้วบ่คักใจกะไปเบิ่งที่ฟาร์มเลยเนาะ
ครับ ครับครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับ โอ้พี่น้องงามๆครับหัวโล้นเลยพี่น้อง โล้นโดยกำเนิดพี่น้องนะครับ งามๆเลย
ผมงามเนี่ย 49สูงเท่าไหร่ มันก็บ่ได้104อยู่ ประมาณ104นี่แหละครับ
เออนี่ล่ะ
สูง180ไหม
เมื่อ140บวกคือจ้ะสูง158
ราคาเท่าไหร่ก็49ดิ
29
จ้า
49ขอเบอร์
49 500เอา 49ได้บ่
ขอ เบอร์โทรเนี่ย
99ค่ะ
099
001
001
5564ค่ะ
5564คุณพี่ยังฮะ
ออนค่ะ
พี่ออนเด้อ
ค่ะ น้องบโซ
งามๆเลยครับน้องว่าซ้อ งามอีหลีครับงวดตัวนี้
มันออกเล่ล่ะจ้ะ
แมน
ทานลูกเราตัวนึงแล้ว
เบื้องละ ได้ลูกตัวนึงแล้วบ่
แม่นว่าพานลูกมาแล้วจ้ะ
อ๋อ คือแดงเล่แล้วครับพี่น้องบอกง่ายๆซะโอเคครับผม ลูกตัวแม่บอกก็ตัวเถอะ
ตัวเถิกครับตัวเถิกลง YouTube บ่ครับ
ครับ
59 500ครับ
พี่น้องคมงามๆอีกคมหนึ่งพี่น้อง ผมเป็นงัวแดงนะพี่น้อง
มีหลายตัวอยู่ได้
ครับ
ไปท่านี่นะตะกี้มัน ติดโควิดเราก็ได้
59บ่
แม่นครับ59ผู้ใดสนใจก็ ทักมาโลด บอกเบอร์เพิ่น
59 500
ลูกตัวผู้ครับลูกไงล่ะพี่น้องนะครับ ผสมไปพี่
ยังครับยังมันขึ้นความครับ
พร้อมผสมนะพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้พอได้ดีใส่ก็ใส่ครับ ขอเบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรเบอร์หยังฮะ
087ค่ะ
087
438ค่ะ
438
6454ค่ะ
6454คุณพี่หยังฮะ
จ้า คุณพี่ตีค่ะ อยู่บ้านบักหยาค่ะพี่
ครับผมโอเคครับ
จ้าบอซ่อ
ครับ
จ้า
เจ้าเดียวกันนะครับตัวละ
จ้าพี่
25,000เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ นะครับความสูงก็อยู่ที่ประมาณ120กว่านี่แหละพี่น้อง แม่นางหน่อยครับนี่ครับ แม่นเบิดครับ นะครับ หน่อยลงมากกับราคาลดลงพี่น้องลองโทรมาสอบถามนะครับเด้อ ครับ สำหรับราคางัวมันนี้ก็รู้สึกว่า ดีอยู่พี่น้องผู้ใดหางัวไปเลี้ยงนะครับราคาอยากพอฟังอยู่ครับพอฟังอยู่
จ้าน้ำในมีเบิดด้วยค่ะ
ถ้าน้องจะไปเบิ่งตัวจริงไปเบิ่งอยู่ไสนี่ฮะ
อยู่หนองบัวซ้อนบักหยาค่ะ
บ้านหมากหญ้าหนองวัวซอเด้อพี่น้องเด้อไปเรียกเอาก็ได้ครับเอารถไปค้นเอา
จ้า
ผู้ใดอยากได้ โอเคครับผม แม่นั่งงามๆ52พี่น้อง สวยๆเลยตัวนี้ ราคาสวยๆครับกล้วยมือนี่ง่วมือนี่ อายุเพิ่นหลายปานใดพี่
ประมาณปี7-8 เดือนนี่ละ
ปี7-8 เดือนเนาะ ขอเบอร์โทรหน่อยพี่
085
085
003
003
5605
5605คุณพี่ยังฮะ
พอเลขาสิทธิ์
ผู้ใดก็
พอเลขาสิทธิ์บัตรตันเรียน
พอเลขาสิทธิ์บ้านตาเลียน นะครับงามๆเด้อพี่น้องผู้ใดสนใจหรืออยากไปเบิ่งตัวจริงก็ลองโทรสอบถามมันนะครับเด้อ คมเนี่ยของไผแม่
พวกนี้ของเราล่ะเจ้าเดียวกัน
บ่ อีกคมหนึ่งพี่น้องเท่าใดคมนี่ครับ
97
97ลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่ลูกบัก KF31
KF31
มีใบมีหลอดความ
มีใบมีหลอดพร้อมมาท่านมาแม่บางไงเลยพี่น้อง สองตัวนี่แหละครับอยู่ในชุดเดียวกันเด้อพี่น้องผู้ใดสนใจโทรสอบถามนะครับเด้อ โอเคครับผม เท่าไรพ่อตัวนี้
นี่37,000
37,000กล้วยสาวคือกล้วยเคยมีลูกแล้วครับ
เฮ้ยลูกหนึงครับ
ลูกหนึ่งเนาะ สูงเท่าไรครับ
ก็140อยู่บ่
140ได้อยู่ตรงเนาะหางลำๆเลยพี่น้อง นะครับ หน้าตา ตาแข็งกับพ่อใดครับเนื้อหนังดี ขอเบอร์โทรนะพี่ ขอเบอร์โทรนะครับ
9
089
5121
จะได้ครับ
5121
5121
929
929โอเคครับผมคุณพี่ยังฮะ
หอยพ่นครับ
หอยพ่นเนาะโอเคครับผม